เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าอาโออิจังเนี่ยเขาไปชอบอิโนสุเกะตอนไหน ด้วยความที่ตอนแรกของเรื่องเนี่ยอิโนสุเกะเขาไม่รู้วิธีการเข้าสังคมแบบมนุษย์เลย จึงทำให้ครั้งแรกที่เจอกับอาโออิเนี่ยความสัมพันธ์ก็คือติดลบนะคะเพราะว่าป่าเถื่อนใส่อาโออิสุดฤทธิ์ทั้งฉุดกระชากลากถูแล้วก็สาดน้ำใส่หน้า ซึ่งหลังจากที่เสร็จศึกที่สู้กับมุซันทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยตัวของอิโนสุเกะรับหน้าที่เป็นสารถีนะคะพาเนซึโกะเนี่ยไปตรวจกับคานาโอะแล้วก็เอาตลอดเลยค่ะทุกๆเดือนแล้วก็มีโอกาสได้เจอกับอาโออิเรื่อยๆนะอาโออิเนี่ยเธอจะเป็นคนที่มีนิสัยเอาจริงเอาจังตลอดค่ะจึงไม่ค่อยได้ยิ้มหรือว่าหัวเราะเท่าไหร่แต่ว่าเพราะอิโนสุเกะทำอะไรแบบเกินความคาดหมายของเธอตลอดเลยจึงทำให้เธอเนี่ยหัวเราะแล้วก็ยิ้มออกมาทุกๆ ครั้งที่เจอกับอิโนสุเกะเธอรู้สึกว่าอยู่กับอิโนสุเกะแล้วสนุกจึงทำให้เธอรักอิโนสุเกะนั่นเองส่วนด้านเต้าอิโนสุเกะก็เริ่มชอบอาโออิเพราะว่าอาโออิดีกับเธอค่ะเธอเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ดีกับอิโนสุเกะนอกเหนือจากเนซึโกะจึงทำให้อาโออิค่อยๆชนะใจอิโนสุเกะได้ในที่สุด